เพราะว่ากลางคืนมันเป็นพื้นที่ของเรา ไม่ใช่เวลาของเจ้านาย ไม่ใช่เวลาของลูกน้อง กลางคืนเนี่ยมันเป็นเวลาของผมจริง ๆ
ต่อให้เพื่อนกลับบ้านหมดแล้วหนูก็นั่งอยู่ออฟฟิศคนเดียว นั่งทำงานไปเรื่อยๆ กลางคืนมันเงียบมีสมาธิกับงานที่ทำมากกว่าตอนกลางวัน
I'll stay awake all through the night so we can be together. I'll make you smile.
สมมุติถ้าเราจะออกงานกลางคืนทีเนี้ยหนูก็ต้องแบบแต่งตัวให้มันดูวิงวิงชิงชิงและให้มันดูแบบจะได้เลิศ
กลางวันนะพี่ร้อนมาก ถ้าผมจะออกมาปั่นจักรยานกันทั้งทีมเนี่ย ผมเลือกกลางคืนดีกว่าครับ
หลังเลิกงานก็ไปงาน Midnight Sale เลยค่ะ ชอบมาก
ทำงานกะกลางคืนมันดีอย่าง เวลาขับรถไปรถไม่ติด
I'm by your side. I'll hold you tight. You'll never be lonely. I'll make it right all through the night. All through the night. All through the night.
น้องซันเดย์โลดน้องซันเดย์
พี่เอาอะไรอีกเปล่า
Double McFish ครับ
All through the night.